โรงแรมที่พักตาตุ๋ยนะคะ อยู่จังหวัดหนองคายค่ะ น้องหมาพักได้นะคะ คืนละ500 บาทค่ะทุกคน ถ้าคนพักคนเดียวจะ400 บาทค่ะ ถ้ามีน้องหมาด้วย ก็จะเป็น500ค่ะ ทุกคนน้องหมาพักได้ห้องสะอาดกว้างขวางค่ะ ตู้เย็นอันแบบใหญ่เลยค่ะ วันนี้แม่ดาจะพาไปเที่ยวผาตากเสื้อนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะโอ้แล้วก็เที่ยวกันนะคะ มาเที่ยวใต้สะพานค่ะนี่หวานแล้วก็จะอยู่ในนี้ค่ะ ทุกคน คือวิวแม่น้ำโขงสวยมากค่ะทุกคนนี่สะพาน ตอนนี้เราก็อยู่ใต้สะพานนะคะ ใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะทุกคน แห่งที่หนึ่งของ จังหวัดหนองคายข้างบนก็มีรถวิ่งด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามัน วิ่งเร็วเหมือนกันนะคะทุกคน สวยมากค่ะ สวยนะคะ ตอนนี้เราก็มากับ ลูกสาวคนสวยของเรา นี่ค่ะ มอไซค์ก่อนนะคะทุกคน
เป็นอะไรครับแม่
ยางแตกค่ะ ยางมันจะแตกเป็นรายงาน เพื่อความปลอดภัยก็ต้องแวะเปลี่ยนยาง ร้านยางอยู่ที่หนองคายนะคะ พร้อม เสื้อนี้เป็นพรีเซนเตอร์ ศรีเมืองใหม่ค่ะ คืออันนี้ก็จะเป็นริมโขงนะคะ ฝั่งทางนู้นที่เห็นนะก็คือ เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ เราก็จะพาไปเดิน ชม บรรยากาศริมโขงนะคะ พามาไหว้องค์ปู่พญานาคก่อนค่ะ มาเลยตามมาจ้ะ ระวังตกท่อเด้อหวาน <laughs> นี่แล้วก็มีองค์ปู่พญานาคไหว้ด้วยนะคะ ทุกคน อยู่ริมโขง คือเราจะพาเดินชมบรรยากาศก่อนนะคะ ทุกคน องค์ปู่พญานาคศรีสัตตะ เป็นไงคะบรรยากาศวิวทิวทัศน์โอ้ ระวังตกน้ำนะเดินตะลัดตัดตัดนะ คือ มีองค์ปู่พญานาคให้ไหว้ด้วยนะคะทุกคนตอนนี้เราทำการโอนตังให้ เจ้าหนี้แล้วก่อน อ่ะเรียบร้อยค่ะ ตกเด้อ อันนี้องค์ปู่อะไรคะ มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลในการ พญาศรีสุวรรณหงส์อันนี้เราก็ มาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล กับมากินก๋วยเตี๋ยวริมโขงนะคะอยู่หนองคายอำเภอท่าบ่อค่ะนี่
อำเภอศรีเชียงใหม่
อำเภอศรีเชียงใหม่ค่ะมีน้ำจิ้มจุกๆเลยเนื้อลูกชิ้น น่ากินไหมคะทุกคน อากาศเย็นๆแบบ ต้มยำแซ่บๆค่ะ แซ่บมาก เผ็ดเปรี้ยวสะใจ อร่อย มาค่ะ มาลุยกันเลย <coughs> เส้นเล็กเหนียวนุ่ม แล้วก็อยู่บนวิว ทางขึ้นวัดผาตากเสื้อนะคะ จังหวัดหนองคายอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ คือตอนนี้ฝนกำลังตกโปรยปลายเลยนะคะ ทุกคนคือ อากาศอะไรมันจะเป็นใจได้ขนาดนี้ มองตรงนู้นคือริมฝั่งฝั่งลาวนะคะ ทุกคนเห็นไหมหมอก คือ <laughs> ณตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือฝนตกนะคะ ทุกคนตอนนี้เนี่ยคืออากาศอะไรจะเป็นใจขนาดนี้คะทุกคน เนี่ยทุกคนดู ฝนตก คือมีพี่เขามาตัดอันนี้ด้วยค่ะนี่ มาดูแลความสะอาดนะคะ ทุกคนดู คือแบบ ท่ามกลาง ขุนเขา แม่น้ำ <laughs> วิวทุกทิศทุกทางเนี่ยแบบบอกได้เลยว่าหลักร้อยหลักล้านนะคะ ทุกคน วิวดีมาก ฝนก็ตก และที่สำคัญที่สุดนะ โน่นคนโน้นอ่ะสบายสุดค่ะทุกคนดู นะ <laughs> ฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะร้องก็คือไม่ได้หวั่นไหวกับอุปสรรคสิ่งใด ทุกคนดูวิว สวยมาก บอกได้เลยว่าสวยมากๆมากๆมากๆทุกคนดูวิว คือด้านล่างสุดแล้วก็ ด้านล่างน่าจะเป็นน้ำโขงนะคะ ทุกคน มาเดิน
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ วัด ผาตากเสื้อ เราก็มาเดิน ดูข้างบนนะคะ ทุกคนเดินชม เดินมาไหว้พระด้วย แล้วก็มี พระให้ไหว้ด้วยนะคะ ทุกคน คือ เราจะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆนะคะ คือณตอนนี้ก็คือ ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาแบบ อลังการนะคะ คือเราก็ จะขึ้นมาดูข้างบน คือข้างบนนี้ก็กำลัง ก่อสร้างนะคะ เราแวะ มาทำบุญกัน บรรยากาศข้างบนก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็มีฝนตก แล้วก็ แวะมาทำบุญกันก่อนนะคะ นี่เขาก็ ทำบุญกันนะคะ เพื่อสร้างวัด วาอารามหลายคน คนละ5 บาท 10 บาทนะคะทุกคน สาธุค่ะ ไป มี อ้าว ทำไมอ่ะ คือเราเดินชมผาตากเสื้อเสร็จแล้วเราก็ จะมาไหว้พระกันนะคะ คือไม่รู้ว่าเขาให้ถอดรองเท้าตรงไหนนะอันนี้ คือเมื่อกี้นี้ก็ทำอะไรที่แบบว่า เสลอเสลอไปหนึ่งกลุ่มแล้วนะคะทุกคน คืออีแม่ก็ ใส่รองเท้าขึ้นไปเลย ไม่ได้ดูป้ายเลยนะ จนยายเรียกว่า เออไอ้หนูไอ้หนู มาเอาถุงใส่รองเท้าก่อน ทีนี้เราก็ว่าจะใส่ขึ้นไปนะคะทุกคน แล้วฝนมันตก เราก็เลยไม่ได้ขึ้นไป ลักษณะที่ว่า ขึ้นข้างบนนี้ก็คือฝนตกนะคะตอนนี้ แต่ ฝนตกแดดออก แต่ว่าไหนๆเราก็ได้มาแล้ว เราก็ต้องขึ้นไปให้ถึง นี่ก็จะมีพญานาคสององค์นะคะ องค์สีชมพู องค์สีทอง นี่ เราก็ จะมา ไหว้พระกันก่อนนะคะ ไหว้พระกันเลย อันนู้นกำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ทุกคน เฮ้อเปียก คือ อันนู้นจะเอารถขึ้นมาได้นะ ตรงนู้นอะ เจอหลวงพ่อด้วย ฝนตกค่ะ กันเหนื่อย มี พระอาจารย์อยู่ดูแลด้วยนะคะ หินก็เป็นสีเขียว สวยงาม มีน้ำตกบันไดด้วยนะคะ น้ำตกขั้นบันไดด้วย มา เราจะพามาไหว้พระข้างบนกัน ตามมาเลยค่ะทุกคน ตามขึ้นมา ก็วันนี้ก็เดินทางแบบว่า อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ ชุ่มฉ่ำ พร้อมมากับสายฝนที่โปรยปรายนะคะทุกคน คือวันนี้เป็นอะไรที่ท้องฟ้าเป็นใจมาก ก็ช่วงที่ว่าประกาศพายุเข้าด้วยนะเนาะ แต่ไม่คิดว่า จะมาเข้าในวันนี้ จะตกในเวลานี้ที่เรามาถึง ข้างบน เหมือน บรรยากาศจะคล้ายๆไอ้ วัด เจดีย์ชัยมงคลเลยนะคะ บรรยากาศจะคล้ายๆแบบนั้นแหละค่ะทุกคน เราจะมาไหว้พระกันนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ โบสถ์เหรอ หรือว่าอะไร คือโบสถ์เนี่ยสวยมากค่ะทุกคน ไม้แบบ สวยอะ นี่คือยังไม่เสร็จนะคะ ยัง เก็บรายละเอียด ขนาดยังไม่เสร็จ 100% นะ คือเสร็จอยู่แล้วประมาณสัก 80-90% ยังสวยขนาดนี้เลย สวยมากค่ะทุกคน ข้างล่างกันต่อนะคะ แล้วเราก็จะเดินทาง ต่อค่ะทุกคน เราจะเดินทางไปที่ไหนเดี๋ยว จะพา FC ไปดู อีกทีนึงนะคะ ระหว่างที่เดินทางลงนี่ก็ มีน้ำตกให้เล่นด้วยนะคะทุกคน นี่ ฟิน มีน้ำตกบรรยากาศแบบ สวย <laughs> ลุยน้ำเล่นนะคะทุกคน เนี่ยเล่นเป็นสไลเดอร์ตรงบันไดลงไปใช่ไหมแต่เล่น คือมันก็เป็นวัดเนาะ แล้วก็ได้แค่คิดเล่นๆนะ แต่ก็ทำจริงไม่ได้หรอกค่ะทุกคน มันไม่ใช่แนว มา โอเค บรรยากาศโดยรอบก็ดีค่ะทุกคน สวย สวยมาก แล้วก็มีรถขึ้นมาเลยนะ เราก็สามารถเอารถยนต์ขึ้นมาได้เนาะ ไป เดินทางกลับค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้ว โอ้ มะขามป้อมค่ะทุกคน อันนี้มะขามป้อมป่าของแท้นะ ดกมาก เห็นไหม คือ มันเป็นวัดป่าเนาะ ทำกลางภูเขาอะ คือประมาณว่าพวกของป่าจะเยอะนะคะทุกคน อันนี้คงไม่ใช่ของป่าเนาะ ผักขะแยงเนาะ เขาคงจะปลูก <laughs> อุ้ย ใช่ หอมดอกสะแบง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอดแอดเขียดจะนาลองยามฟ้า คือ หอมนะ หอมอ่ะ คือมันก็จะเป็นของวัดเนาะ เราเก็บดมได้อะไรได้ไง แต่ว่าก็ชอบความสวยของเขานะ สีชมพูอ่ะ ถัดหูไปหนึ่งแมทค่ะ แล้วก็เอามาถัดหูเล่นนะคะทุกคน แล้วเราก็เอาคืนไว้ที่เดิม เยอะๆจ้ะ <laughs> พอพูดจบปุ๊บก็คือ เตรียมตัวจะสไลเดอร์แล้วนะคะทุกคนขึ้น อันนี้เขาเรียกต้นอะไร สวยนะ สวยๆค่ะ ลูกสาวเราก็รอแบบใจจดใจจ่อเลยนะคะทุกคน รอแบบ พ่อกับแม่หนูไปไหน นี่แล้วก็พี่ มีพี่เงาะป่าด้วยนะคะ มีพี่เงาะป่า เฝ้าดู ทุกคน ไปแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อค่ะทุกคน จะเดินทางไปไหนต่อ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะคะทุกคน ไป มาแล้ว ชนะชนะชนะ ชนะชนะชนะ เนี่ยคนนั่งรอก็ใจจะขาดปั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 ด โอเค เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดซับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ